Happy birthday to you จุกรูสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง STAREARTH และวันนี้นะ เราอยู่ในรายการเล่าเรื่องประสบการณ์นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้ผม ได้กินแตงโมที่คุณยายของผมได้ปอกไว้ และผมก็เกิดความทรงจำดีๆ กับ แตงโม แต่มันไม่ใช่เอารถไป VS แตงโมนะ แต่ผมอะ เล่นแตงโม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมอะเล่นแตงโมยังไง คือต้องขอย้อนเรื่องราวนี้ไปตอนผมอนุบาล2ซึ่งตอนอนุบาล2อะจะมี อาหารฟรีใช่ไหม หลังจากอาหารฟรีเสร็จปุ๊บก็จะมีผลไม้แจกฟรีคนละ1ชิ้น ซึ่งในวันนั้น โรงอาหารที่ผมกินอ่ะเขาแจกแตงโม เขาผ่าแตงโมเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยทุกคน ซึ่งผมกินแตงโมเสร็จบวกกับสมัยนั้นสเก็ตบอร์ดแบบฮิตมากเลยตอนผมอนุบาล2นะผมก็อยากเล่นสเก็ตบอร์ด ผมก็ได้กินแตงโมหมดอะแล้วก็มันจะเหลือเปลือกแตงโมคือเขาไม่ได้ตัดเปลือกแล้วเปลือกแตงโมมันก็ยังมีน้ำแล้วก็ลื่นๆใช่ไหมผมก็เอาเปลือกแตงโมคว่ำปุ๊บให้ไอ้น้ำลื่นๆอะแตะกับพื้นแล้วก็เอาเท้าอะ เหยียบกับเปลือกแตงโมแล้วก็สไลด์อยู่เลยปรูนปรูนช่วงนั้นแบบสนุกสุดๆเลยแต่ความสนุกมันก็ได้จางหายไปเพราะว่า แม่บ้านที่นั่น ด่าผมเละเลยครับเพราะว่า ผมทำพื้นเลอะเทอะกับเพื่อนๆกันหมดเลย และเนี่ยแหละครับก็คือประสบการณ์เอิร์ธกับ น้องแตงโมนั่นเองสำหรับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมซึ่งไม่ว่าปลาจะว่ายน้ำเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเหนื่อยเพราะว่าไปละบ๊ายบายครับจุ๊ก เมื่อดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนั่นเองและสำหรับวันนี้ STAREARTH ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอในคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย